นี่ครับผมพบกับทีมงานสายหวดนนกระดีครับวันนี้ก็มากับ พี่บอยพี่เอครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับพี่เอ
เจ้าเดิม
พี่บอยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดครับผม
ขาประจำ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้แหละครับ ตกหมึกครับผม
ตกหมึกครับผม
ตกหมึกครับ
เราจะเล่นนี่ครับนี่เดี๋ยวเอาให้ดูก่อน นี่ครับทุกคน
เหยื่อแจ็คเวย์ครับ
สปอนเซอร์หลักของเราครับ แจ็คเวย์ครับ
ชาวเลด้วยไหมชาวเลเอาไหม
แล้วก็นี่ครับนี่ก็แจ็คเวย์ครับนี่ครับนี่ครับ
<laughs> ร้อนบัด
นี่ครับแจ็คเวย์ทั้งนั้นเลยครับ
ขาเลย
แจ็คเวย์แตงโม
ชาวเลก็มี
แล้วก็ชาวเล โอเคครับผม พร้อมแล้วลุยเลยครับ
ให้จม เปลือกโลกเป็นที่ตั้ง
โอเค สอง step จึ๊กจึ๊ก นี่ครับซัดแล้วครับ
ต้องปล่อยนานๆกันครับ
ตีแล้วก็ปล่อยให้จมครับ ตีแล้วก็ปล่อยให้จมครับ
โลกเป็นที่ตั้ง
อันนี้แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่หน้างานอยู่ที่น้ำด้วยนะ
ที่ลมด้วยครับผม
อยู่ที่ลมด้วย
ลมและอากาศ
โอ้
หมึกก็มีส่วน
ไม่ผิดไม่ถูกตกได้หมดครับไม่มีผิดไม่มีถูก
ไม่ถูก
นะ
ไม่
นั่น
มันอยู่จริงหนัก หนักกับมือ
จวกจวก
พอมันโดน
พี่เอโดนอีกแล้วครับ
แล้วครับ
โอ้โหดูคันดูคันเตรียมสวิงเลยครับ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
มาครับมาแล้ว
มาแล้วลอยน้ำมาแล้ว เดี๋ยวเพิ่งย้ายก่อนนะงั้น
มาแล้ว
ไม่เป็นไรพี่บอยตกเลยพี่บอยตีคู่เลยครับเดี๋ยวโดนคู่ไม่เปื้อ
เดี๋ยว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหดูคันครับดูคัน
โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวใหญ่ด้วย
โอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ครับ
ใหญ่เลยครับใหญ่เลย
แตงโมเจ๊กเวครับแตงโมเจ๊กเวครับ
แล้ว
ลงเป็นโดนครับโอ้โห ยอดเลย
ด้วย ที่เดิมเหรอพี่เอ
โอ้โหใส่เหลืองๆมาเลย
แต่ว่าสามแล้วที่สามแล้วนะ
สามแล้ว
นี่เต็มเลย
เหลืองๆเลยนี่ครับ
ลาม
นี่ครับคนตกครับ
ครับ
พี่เอครับผม
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย
ออกลายเส้นหน่อยครับ
มาแล้วครับ
โอ้ไซโลครับไซโล
บอสมาแล้ว
บอสครับบอสโอ้โห โอ้
โอ้
ไหนดูเหยื่อหน่อยครับนี่ครับเจ๊กเวแตงโมครับคนตก
ครับผม
โอ้ดูไซส์นี่นะ นี่ก็ลายขวางอีก
เหรอ
แสดงว่าตัวเมียยังอยู่ โอเคครับผมฝากติดตามกันไปยาวๆครับ โอ้ละ
ขึ้นมาเลยอ่ะ หาย
โอ้สวยใสสวย
ตัวเมีย
เอา
ใจเย็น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 
โดน เอาครับ
ครับโดนอีกแล้วครับผม
พี่ต้องปล่อยสายไปพี่
โดนแล้วครับ โดนแล้ว
โดนแล้วเหรอ
อ๋อ
เอาเกี่ยวขึ้นมาให้ดูหน่อยครับ
ครับผม
โอ้โห
ยังไงล่ะครับ
อ๋อ
อืม
ให้เฮียเปลี่ยนให้ใหม่ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้
ครับของทุกคนครับ
โดนเหมือนกันนะครับผม
โหดูดิ
ดูคันนี้ครับ
เจ็บเวครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
รุ่นเก่าครับรุ่นเก่า
โอ้โหเฮียดู
ดูคันนี้ครับ
3 ขีด 4 ขีดดูครับ โอ้ถ้าเฮียเห็นคลิปนี้เดี๋ยว ขอเปลี่ยนหน่อยนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับพี่บอยโดนครับ
เจ๊กเวครับเจ๊กเว
ดูคันครับโอ้โหดูคัน โอ้ มาคู่ครับต่อเนื่องเลยครับ
มาคู่ครับมาคู่
นี่ครับ สวิง
ปล่อยน้ำมาแล้ว
โอ้ยเฮียครับ คู่มันมาแล้วคู่มาแล้ว
หมายมันก็อยู่ตรงนี้นี่เองนึกว่าอยู่ตรงไหน
แตงโมแตงโม
เสียอย่างเดียวมีลมไม่แหละ
ไม่เป็นไรขึ้นใหญ่หมึกใหญ่ครับ
โอเคครับผม โชว์หน่อยโชว์หน่อยงั้น
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่ครับดูครับดูตัวนี้ซะก่อน
โอ้โหตัวนี้ก็ครึ่งโลครับ
โอ้ย
ลงกันข้างใน
โอ้โห
โอเคครับผมครับ
ครับ
ครับ
พี่บอยครับ
ครับผม
ดูครับ ของแท้ครับกัดจริงไม่จริงดูครับทุกคนดู ชมพูทองลุงนี่นี่ดูโย โอเค
โอเคครับผมใส่เรื่อย
โอ้
ต่อตีต่อเลยงั้น
ใหญ่จริงๆโอเคครับ
ใหญ่จริงๆครับใหญ่จริงๆ คู่มันคู่มัน
เดี๋ยวให้เพื่อนนี่ไง
คู่มันโอเค
นี่ไงคู่กันเมื่อกี้ทุกคน โอ้ยเจ็ดดูนั่นแหละ
นะรอมันจับมือนะ
นี่ครับคู่มัน ลายขวางทั้งสองนี่ลายจุดไม่มีแสดงว่ามีตัวเมียอยู่ โอเคทุกคน โอ้ใหญ่ๆเลยดูดิ
ทำตัวที่สามเลย
ใหญ่ๆเลย โอเคครับผม
เกี้ยมันตามมา
นี่ครับ
ตามอยู่
เมื่อกี้พี่เอโดนแล้วครับ
ขึ้นมา
เจ็กเวใช่ไหม เวครับเอาตัวขึ้นมาโชว์หน่อยครับ
สีชมพู
เอาตัวขึ้นมาโชว์หน่อย
เจ็คเมสีชมพู
สวย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอ้โห
ตัวใหญ่นะ
ครึ่งโลได้ครับ
สวยสวย
โชว์เหยื่อให้หน่อยครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่ครับ แจ็คเวของแท้แน่นอน 100% ครับนี่ครับพี่เอครับตกได้ครับ
เกียบ
โอเค สุดยอดโอเคครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ นี่ครับ แจ็คเว โอ้ใสสวย โอ้โหทุกคนดูครับ นี่ครับ แจ็คเว ครับ
ต้นมันเต็มต้นสูงยังไง
นี่ครับ โอ้ยสดจริงๆครับผม1 2 3นี่อีกทีนึง นี่ อีกทีนึงนี่ โอเคครับผม
ดูแล
สรุปผลงานวันนี้เนาะ เหยื่อแจ็คเวครับ ว่าไงพี่บอย
ครับ
สุดยอดเลยนะครับวันนี้นะ
ครับครับสนุกดีครับสนุกดี
สนุกดีครับ
สนุกดีครับ
เดี๋ยวทุกคนก็ ขอจบคลิปเพียงนี้นะคนนะค่อยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ นี่ครับโอ้โห